เนี่ยโรงน้ำแข็ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ดังลั่นทุ่งแบบโอ้โห ปวดหัวเลยเสียงมันดังแบบโอ้โห ไม่ต้องได้หลับได้นอนหรอกตอนค่ำคืนเนี่ย ถ้าลูกเข้ามาถึงในห้องนอนเนี่ย วันนี้ไม่รู้จะหลับตีอะไรเนี่ยเมื่อคืนก็ตีสาม นอนไม่ได้นอนไม่หลับเลยมันดังอย่างเงี้ยแล้วนี่อุดหูไว้เนี่ยเนี่ย อัดคลิปนี่ต้องอุดหูไว้หลบอยู่แต่ในบ้านคลื่นเสียงมันแรงมันอันตรายมันเป็นมลพิษทางเสียงแล้วตอนเนี้ย มันเปิดเครื่องดังต่อเนื่องมา หกสิบเจ็ดสิบชั่วโมงแล้วตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมไอ้สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนตอนนี้เวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีเราดูสิมันกี่ชั่วโมงมาแล้วเนี่ย มันมันไม่หยุดพักมันทำงานไม่หยุดเลยเปิดเครื่องเดินเครื่องไม่หยุด ซึ่งเป็นอะไรที่ปวดหัวมากฟังทั้งวันทั้งคืนน่ะ เนี่ยฟังเสียงแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนน่ะเครื่องมันดังมากอ่ะ มันเป็นเครื่องเก่าเครื่องมือสองที่เขาซื้อจากที่อื่นที่ที่อื่นเขาโละทิ้งมาแล้วทางนี้ก็ซื้อมา ทำเครื่องน้ำแข็งทำน้ำแข็งมันก็ดังในวันแรกที่เปิดเครื่องเลย เนี่ยจะทำยังไงเนี่ย ปวดหัวเลยแต่ละวันเนี่ย ตอนกลางคืนยิ่งดังตอนกลางวันมันก็เปิดไม่ต้องออกไปนอกบ้านหรอก เพราะว่าฟังนานไม่ได้หูมันชาอันตราย